ครับ ถ้ามาเบิ่งลุงอึงเรามัดเขาครับ ระดับเซียนครับขันเทพครับ มัดได้เสาละพันครับ นะครับ ผู้ขนขึ้นจากน้ำกับขนครับพี่น้องกำลัง เอาขึ้นจากน้ำครับพายุเข้าว่างหันครับพี่น้อง ก็เลยมีน้ำครับ นะครับ เซียนมัดเขาครับ หวัดดีพี่น้องแน่ลุง
สวัสดีครับพี่น้องมาเด้อมามัดเข่าใส่กัน
เพิ่นว่ามัดเขาซอยแน่มาสั่นครับ
ว่างไว้ ที่ไหนว่างไว้เทิง
คุณนะครับแม่หมู ที่พี่น้องถามหากำลังลงมาครับ พี่น้องถามหาว่าเล่าไปซ้ายคือบ่เห็นลงคลิปมาสั่นลงให้เบิ่งเราเด้อครับพี่น้อง ผู้เล่าอันไหวสองเทียสามเทียแล้วพี่น้องที่พี่น้องว่าเล่าบ้าบ่หั่นล่ะครับ เล่าบ่ได้บ้าเด้อครับเล่า ตลกตัวครับ นะครับทีมงาน มาซอยครับ ทั้งหลานครับเสือแขนยาวกับบ่ใส่ครับพี่น้อง ครับ
แม่หมูมาแล้วลูกหมูได้หรอ
นะครับบรรยากาศครับ สวัสดีพี่น้องแน่
สวัสดีค่ะ
แม่หมูครับแม่หมู เอาบ่ไหวสามเทื่อบ่มื้อนี่
บ่ไหวพ่อจะไหวแล้วเชื่อไร
<laughs>
ผมจะเป็นบ้า
อันนี้หลานไส้ครับเอา ไหวพี่น้องเนี่ยั
ดีคร บ
อันกับหลานครับ เอาสวัสดีพี่น้องเนี่ยหันเร็วๆ
สวัสดีหลาย
โว้ย เสียงใหญ่เถอะวะเป็นตะของใหญ่เถอะวะ
ละไว้หั่นละ มันมาถึงน้ำดอกกัน
ขนเขาขึ้นจากน้ำครับซุ่มใด มันแห้งก็คือเอาไปกองครับ คลิปต่อจาก ที่เป็นคลิปที่ต่อจาก คลิปที่เกี่ยวนะครับพี่น้อง ติดตามเบิ่งครับ หลังจากคลิปนี้แล้วก็คือจะเป็นคลิป ตอนสีครับ พี่น้อง
ลังแห้งพอดีเลย
มัด ปีนบ่ลุง มัดปีนบ่
มัดปีนไว้เนาะ มัดปีนไว้มันก็แห้งมันก็มือเขาก็ จะค่อยทอนตอนแรงก็ได้
โอ้ อยู่ทงไห้ทงหน้าสิ ช่วง มัดเข่าท่อนเข่านี่มีขวหนูนี่ คักนี่เนาะ อันนี้ครับยายรักครับเนี่ย
สวัสดีจ้า มาเด้อขนเขา
ยายรักว่ามาขนเขาซอยแน่ครับ
มาขนเขาลุยน้ำซอยแน่
เนี่ยครับว่าสั่นพี่น้อง ขนเขาซอยแน่ว่าสั่นครับ <laughs>
เดี๋ยวมึงเดี๋ยวเข้าพร้อมเขา
มือนี้ นางเอกซ่องผมติดธุระอยู่ครับท่านได้มาอยู่ครับนางเอกซ่อง หลานสาวคนสวยว่าท่านมาครับ
นุ่น ของฟอนผล
คลิปนี้ครับผีบ้านาว่ากับติดธุระครับบ่ได้มานํครับ
สีเขาเยอะ
สีขาว
สีขาวแล้วใครสิว่า
ตอนสวยคุณละ
โซเฟอร์กับทัก Channel นะครับ ช่องของทัก Channel กำลังที่เปิดช่องครับติดตามให้เพิ่นนี่ได้ครับทัก Channel ครับ
พอดีแล้วเพราะว่าช่วงนั้นมามันหลายคน แต่เที่ยวเช้าขึ้นแล้ว เหมาะเลยถามก่อน
เป็นกองไว้บ่
กองไปก้นนะให้มันแบบว่าให้มันแห้งไปจักหน่อยแน่ก็คือนะสมอง พอแช่นะ
ครับก็อันนี้
เขากล้องน้ำฟอง
เพื่อนแท้ครับเนี่ยครับเพื่อนที่จริงใจครับกำลังเรียนไปครับไปหาแม่เพื่อนเราครับพี่น้อง ติดแม่ครับ ไปแล้วครับ เพื่อนแท้ครับบ่มีการหักเหลี่ยมครับ
ไปใส่ก็ไปด้านนะขี่ซาเล้ง
เอาแม่หมูคือเขาไปในป่าหกแท้บ่ย่านงูติ
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน อันคนนั้น จักน้อยมันถ้าได้หมดหมอกเสีย ฉันหมดหมอกกัน ก็สิได้เอาไปเลี้ยงเพิ่งอยู่
ครับนี่แหละครับบรรยากาศครับ ท่อนเขามื้อนี้ครับ ก็อยู่นี่แหละครับ
พูดเห็นน้ำบ่
ดงบังอยู่บ้านดงบังไงครับหน้าอยู่ดงบังครับ อำเภอสุวรรณเฮานี่แหละครับ ซอยติดตามนี่เด้อครับพี่น้อง เป็นซ่องไม้ครับซ่องน้องไม้ครับ ก็ขอขอบคุณทุก กำลังแรงใจแรงเชียร์ครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆครับ ซ่องน้องไม้ครับ ผู้เพิ่น เปิดช่องโดนผู้เพิ่น ผ่านกดผ่านหยังแล้วก็ขอ คำแนะนำเลยเด้อครับพี่น้อง แสดงความคิดเห็นมาได้ครับ ว่าเฮ็ดจังไดจังสิผ่านง่ายผ่านเร็วจังซี่นะครับ ขอความ สนับสนุนนะครับ พี่น้อง ขอคำชี้แนะครับ ตอนนี้ก็ขนเขาขึ้นมาจาก ไฮหน้าแล้วครับ กำลังขนลงครับ
ลมตะนาย
เพื่อนล่ะนางเอกช่อง
ครับนางเอกเข้ามาแล้วครับกำลังขนเขาลงอยู่ครับสวัสดีพี่น้องแน่นางเอกอะ
สวัสดีค่ะ
นางเอกมาแล้วครับ หลานสาวครับ กำลังขนเขาลงครับ
ได้เบียกได้งานอยู่เด้
แกรักเป็นผู้ ขนเลี้ยงครับ โซเฟอร์ครับทักชาแนลครับ
หมาหัดนอนอยู่
ยายหมูให้ประหยัดมันติดให้เพิ่นนะแม่
โอ้ให้นั่นนะวะ
เออมันมีน้ำนี่มันเหนียวครับนี่แม่
มาลง
มันมีน้ำใครอยู่ ใครใหญ่แกง่ายอยู่แล้วมีน้ำ
เด้อพี่น้องเอ้ย มาถอนเขาได้สีได้กินลาบเป็ด
ครับนางเอกว่า ต้องการผู้บ่าวมาขนเขาซอยครับ นางเอกเข้าครับนางเอกคนสวยครับ
แอกขาได้ไหมอ้น
สวัสดีจี้มา
ครับ ขนมาฮอด3 โมงแลงก็ได้ประมาณนี้แหละครับพี่น้อง ยังไม่ทันได้เสร็จนะครับ ทีมงานก็ กำลังทยอยขนมาเรื่อยๆอยู่ครับ ครับเสียงรถกำลังขึ้นมาครับพี่น้อง แล้วครับ บ่หลายดอกครับเขาพันกว่ามัดนึงครับ มาแล้ว โอ้ระวังตกเด้อนางเอกอ่ะ รอถ่ารถสีมาครับ ตอนนี้ก็ประมาณ5 โมงครับรถสีประมาณมาจ้าพี่น้อง ครับ มาเบิ่งทีมงานถ่าสีเขาครับ นี่ครับ มี ผู้สาวอยากมาสีเขาซอยผู้บ่าวก็มาเด้อครับเด้อพี่น้อง มีบ่าวทิวครับ บ่าวท็อป บ่าว
เบาวี
เวฟครับ
เบ้าบอล
บ่าวบอลครับหลายหลายบ่าวครับ นี่แหละครับพี่น้อง
นางเอกตลกโหนยืนบังพุ่มอยู่ครับ
ผู้ใด
ลงมาทางไหนแล้ววุ้นนางเอกตลก
นะครับติดตามเรื่อยๆครับพี่น้อง ครับพี่น้องตอนนี้รถสีก็ได้ออกมาแล้วครับ ผิดเวลาครับรถสี บ่ตามนัดเลยครับ คนถ่าสีเซ็งเลยครับพี่น้อง ครับ กำลังเตรียม การอยู่ครับพี่น้อง รถถ้อยครับรถถ้อยเขาครับพี่น้อง มึงครับ มีแตะพูรอๆครับ สุดยอด จวดครับพี่น้องจวด ครับพี่น้องตอนนี้ก็ตะเว้นก็ตกดินแล้วครับ ใกล้จะมืดแล้วครับพี่น้อง โอ้พอดีครับพี่บ้านนาวามาแล้วหวัดดีพี่น้องนะ ครับพี่บ้านนาวามาพอดีครับ มาตอน สีครับ ไปยังมาพี่บ้านนาวะ
อยู่บ้าน
หวัดดีพี่น้องแม่
สวัสดีครับ
โอ้โถ ของเสียมองมาเนี่ยสีเขาสีเขาเด้อพี่น้องเอ้ย
ผมยังเลยตลกยังเลย
ติดตามมาเด้อพี่น้องครับพี่น้อง
แกงดีเนาะ
ติดตามมาเนี่ยครับ
ติดตามไหนรถสีบ่หรือสีเขา
ช่อง YouTube ครับฮักนะบ้านนาโมงครับ
เลี้ยงมาหาอุตสาวที่เขาซอยน่ะ
มาไกลต่อมากวะ
แม่หมูเรายินยิ้มเป้ยเป้ยครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะ ไปมาได้มาสีขาว
ครับ กำลังเริ่มสีครับพี่น้อง